มาดูกันค่ะว่าข้อความจากเขาคนนั้นนะคะ เขาต้องการที่จะบอกอะไรคุณเนาะผ่านคลิปนี้นะคะ ขอดูข้อความจากใครคนนั้น The Magician นะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังหาวิธีการนะคะ ในการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับคุณอยู่นะ ถ้าเกิดตัวคุณนะคะ เป็นฝ่ายที่เหมือนกับกำลังจะ move on ไปจากเขานะคะ เขากำลังคิดหาวิธีการที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้คุณไม่ต้องเดินไปจากเขาอะค่ะ เขารู้ว่าเขาเคยไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องกับคุณ ซึ่งในเวลานี้เขารับรู้แล้วนะคะ ว่าเหตุผลอะไรที่คุณต้องเดินจากเขาไป Two of Cups นะคะ เขาอะรักคุณนะคะ ตามหน้าไพ่เลยนะ น้ำรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้อยากคุณจากเขาไปนะคะ ถึงแม้ว่าเขาเคยจะทำไม่ถูกต้อง เคยไม่ชัดเจน แต่ยังไงความรู้สึกที่เขามีอะค่ะ เขาก็มี ความรู้สึกให้คุณนั่นแหละ คือเขาก็รักคุณนะ ข้อความสุดท้ายค่ะ คิงไม้นะคะ หากเขาเคยเป็นคนที่เจ้าชู้ เขาจะเลิกเจ้าชู้นะคะ คนคนนี้